เจริญพร วันนี้วันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยี่อาตมาได้เปิด เฟซบุ๊ก ชมวิถีชีวิตของ คนไทยในต่างแดน ได้เห็นครอบครัวหนึ่งคนไทยเรามีสามีเป็นชาว ต่างชาติ เขาเล่าให้ฟังว่าที่นั่น เด็กอายุสิบหกปีเนี่ยกฎหมายเขาอนุญาตให้สามารถที่จะ หางานทำได้ แล้วก็บางคนก็ออกแยกตัวออกจากครอบครัวไปใช้ชีวิตโดยลำพัง ทางการเขาส่งเสริมให้ ประชากรเขา พึ่งตนเอง ด้วยความเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของตนเอง ประชากรส่วนหนึ่งของเขา ไม่มีศาสนา คือหมายความว่าไม่นับถือศาสนาใดๆเป็นศาสนาประจำตัวเลย ทำให้อาตมาฉุกคิดขึ้นได้ว่า เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเรานั้น มีแนวโน้มที่จะไม่นับถือศาสนาใดเป็นศาสนาประจำตัวเช่นเดียวกับเขา สังเกตได้จากสถิติการบวชเพื่อจำพรรษานั้นจะลดลงทุกปีทุกปี อาตมาเป็นคนไม่มีศาสนาอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิต อาตมาทำงานตั้งแต่อายุสิบแปด นะ ก็เลยมีความเชื่อมั่นด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาศาสนา ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยจนอายุยี่สิบสี่ แม่ขอร้องแกบังคับให้บวช ก็บวชตามใจแม่หนึ่งพรรษา ระหว่างบวช พระครูประทุมวรกิจจาภิรมย์บังคับให้เรียนนักธรรมตรีก็เรียนไปอย่างนั้น นะเพราะว่า ชื่อเพราะคิดว่า ไม่ ไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรอ่ะวิชานักธรรมตรีอ่ะนะ พออายุมากขึ้น หน้าที่ความรับผิดชอบมากขึ้น ก็มีความคิดว่า ความรู้ที่มีอยู่มันมันไม่เพียงพอต่อความรับผิดชอบ นะจึงเริ่มศึกษาธรรมะ ทำให้รู้ว่าตัวเรานั้นมีสองส่วนด้วยกันคือกายกับใจ การกระทำต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากใจสั่งทั้งสิ้นถ้าคิดเป็นก็พ้นทุกข์ ถ้าคิดไม่เป็นทุกข์ก็เพิ่มการศึกษาธรรมะนั้นมิใช่เพื่อให้ใจสงบ และมีความสุขเท่านั้น แต่ให้สามารถอยู่ได้ ในขณะที่ใจไม่สงบ และใจกำลังมีความทุกข์ โดยที่ใจเราไม่เป็นทุกข์เมื่อเข้าใจหลักอริยสัจสี่ที่สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ และนำหลักขี้หิปฏิบัติมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทำให้ชีวิตเหมือนมีเข็มทิศนำทาง อาตมามีความเชื่อมั่นว่า ทุกศาสนา ทุกศาสดาล้วนสอนแต่ให้ทุกคนเป็นคนดี จึงควรนำไปประพฤติปฏิบัติ ชีวิตจะประสบแต่ความสุขความเจริญ